สวัสดีครับผม ไวพจน์ ชาแนล หยอดน้ำกรดป่ายางเฒ่า หยอดน้ำกรดป่ายางเฒ่าครับ โอ้ ลม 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 สายมาแฮงลมมัน ขลน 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 เทน้ำกรดใส่ สะบั้นคราวเดียว แห้งปัด แข็งปัดเลย ยังย้อยอยู่เลย ฮอดเวลาหยอดน้ำกรดแล้วยังย้อย มับ มับ มับอยู่ หนาวลม หนาวรอบใหม่ ยางก็กลับไปกลับมา ขลน คนแขนแขน แล้วก็ยางใส่ นี่สองโป๊ะ ยังย้อยอีกอยู่ โป๊ะสาม กรีดยางทับหน้า ยางเฒ่า คนน้ำกรด คนน้ำกรด ทางพุ้นใบโลนเบิดแล้ว เหลือบ่หลาย เหลือแต่โซนนี่ ใกล้น้ำ ใกล้ห้วย มันออกพอใส่ได้ หนาวใหม่ก็ได้ เซาหนาวงวดนี้ยันไปเลยอยู่ ไปบ่สั่งอยู่พี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับผม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไวพจน์ ชาแนล ให้เด้อครับเด้อ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ